ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้มิกกี้เสร็จรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผม Honda HRV นะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ได้รับความนิยม สูงมากๆเพราะว่าเป็นรถขนาดกลางๆใช้งานได้ ทุกย่านเลยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพต่างจังหวัดรถรุ่นนี้ค่อนข้างนิยมเห็นบนท้องถนนค่อนข้างเยอะนะฮะกับโปรแกรมที่คุณเห็นอยู่ณตอนนี้คือโปรแกรมการเคลือบแก้วแบบ Alpha Coat Prime นะครับเป็นตัวที่ทางร้านคัดสรรมาให้กับทางลูกค้าแล้วนะฮะสำหรับตัวนี้เหมาะกับลูกค้าที่อาจจะไม่ได้มีเวลาเยอะใช้การ coat เพียง1 coat เท่านั้นแต่การเตรียมผิวยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการลูบดินน้ำมันในช่วงการล้างการขัดเตรียมผิวยังคงแน่นเหมือนเดิมกว่าจะเงาขนาดนี้นะครับก่อนที่เราจะมาทำการเคลือบแก้วเนี่ยเราต้องขัดให้เงาเรียบร้อยก่อนที่เราจะเคลือบแก้วใดๆลงไปก็ตามนะครับแพคเกจจิ้งสำหรับตัวนี้นะครับนี่เห็นที่ท่านเห็นนะฮะอันนี้ครับเป็น Alpha Coat Prime นะฮะก็เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูกันเล็กน้อยนะครับอ่ะดึงออกมา ดึงปื๊ดออกมาเลยปื๊บนะครับแล้วก็แพคเกจจิ้งตรงนี้อีกนะฮะสวยงามสวยงามโอเคค่อยๆดึงขึ้นมา เป็นกล่องจั่วปังนะครับจะค่อนข้างทำงานยาก ข้างในเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับก็อย่างที่เห็นนะฮะ Alpha Coat Prime ตัวนี้เป็นซีรีส์ของ Alpha Coat นะครับก็สวยงามแน่นอนครับแล้วก็ในส่วนของความทนทานแข็งแรงนะครับถูก develop มาจากทางเกาหลีเรียบร้อยแล้วยังไงแพ็กเกจนี้นะครับเหมาะกับทางประเทศไทยอย่างแน่นอนสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วขนาดอย่างนี้มีเวลาให้นิดนึงกระบวนการการทำงาน จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับสภาพของรถที่มานะฮะสำหรับคันนี้เป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับมีการลูบดินน้ำมันเล็กน้อยเตรียมผิวปกตินะครับใช้เบอร์ในการเตรียมผิวไม่เยอะนะครับแล้วก็ ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการเคลือบเสร็จเราจะพาไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะครับคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับภายนอกภายในกระจกห้องเครื่องห้องโดยสารรวมถึงล้อแม็กทำเหมือนกันหมดนะฮะรับรองว่าได้รับการปกป้องที่ ครบถ้วนสมบูรณ์อย่างแน่นอนรวมถึงคันนี้มีการติดฟิล์มใสกันรอยในเบ้ามือจับด้วยนะครับเดี๋ยวรอสั่งมาอันนี้เป็นชิ้นส่วนจากอาร์กติกนะครับที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้สีมันออกเลื่อมๆนะเห็นไหม ไม่ใช่เพราะแสงนะครับเป็นสีของตัวรถ เวลาอยู่ในที่ร่มจอเทาๆแต่เวลาอยู่กลางแดดจะเป็นสีขาวสวยงามมาก หลายๆคนก็อยากจะเก็บนะครับความสวยงามอันนี้เอาไว้ไม่อยากทำสีเพราะว่าทำสีนั้นมองว่าเหมือนยากแน่นอนการทำสีไม่ว่าจะเป็นที่ศูนย์หรือที่อู่นะครับยังไงก็ไม่เหมือนการซ่อมงานไม่เหมือนเดิมแน่นอนนะครับอันนี้ผมกล้า confirm นะไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามอาจจะมีแบบเล็กๆน้อยๆแต่ว่าไม่มีใครอยากทำหรอกเพราะฉะนั้นปกป้องในตัวนี้ไว้ก่อนกับการเคลือบแก้วใน step Alpha Coat Prime นะฮะความแข็งในระดับ 10H นะครับเคลือบเพียงรอบเดียวแต่เห็นผลนาน 2-3 ปีแน่ๆนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถมากๆครับพี่เอกครับที่ให้ความไว้วางใจครับให้เราได้ไปเป็นผู้ดูแลรถคันนี้นะฮะนะ สักครู่นะฮะขอกลับกล้องก่อนนะครับนี่ สวยงามเหมือนเดิมนะครับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วติดต่อสอบถามจองคิวมิกกี้เข้ามาได้วันนี้มิกกี้เสียงรถสวยสวัสดีครับ